กว่าจะได้แต่ละลายเส้นสลักลงไปบนแม่พิมพ์โลหะจนปรากฏเป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ศิลปินต้องอาศัยทั้งกำลังมือและหัวใจที่แน่วแน่ ลายเส้นที่ยิ่งแกะยิ่งละเอียดภาพที่ออกมาก็ยิ่งงดงามนี่คือทักษะและความชำนาญตลอด 30 กว่าปีของประสิทธิ์ ชนิตราภิรักษ์ผู้อยู่เบื้องหลังพระบรมสาทิสลักษณ์บนธนบัตรหลากหลายชุดจนถึงปัจจุบันซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชวินิจฉัยทุกผลงานก่อนเผยแพร่รวมถึงธนบัตรที่ระลึกฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีผลงานสุดท้ายที่ทำสุดฝีมือในฐานะผู้ชำนาญการแกะแม่พิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย
แกะเหล็ก แกะเมื่อไหร่ปุ๊บต้อง งานนี้ต้องพลาดไม่ได้ อย่างอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคิดอย่างอื่นนอกจากตาจ้องแล้วก็มือแกะนึกไม่ถึงว่าเราเกิดมาเราจะมีโอกาสได้แกะธนบัตร ให้ทุกคนได้ใช้จับ ใช้กันตั้งแต่เล็กเด็กๆอนุบาลขอเงินแม่ ก็ไปใช้เงินแล้วส่วนมากผมก็ไม่ได้ใครได้คุยกับอะไรกับใครก็อยู่ <laughs> ก็ภูมิใจลึกๆว่าแค่นั้นเองว่าเรามีโอกาส มีไม่กี่คนที่ว่าที่จะทำงานชิ้นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยก็ภูมิใจนะ
ไม่ถึงปีหลังจากออกมาเป็นศิลปินอิสระค่ะ อาจารย์ประสิทธิ์อดีตผู้ชำนาญการแกะแม่พิมพ์ธนบัตรก็ออกมาทำงานส่วนตัวนะคะ รูปแบบหนึ่งที่ชอบเลยคือการทำงานศิลปะแนวเหนือจริงค่ะ และส่วนหนึ่งก็ยังใช้เทคนิคการแกะภาพพิมพ์โลหะที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วมาต่อยอดด้วยนะคะ และอาจารย์เองค่ะก็ยังตั้งเป้านะคะ ว่าจะแสดงงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนศิลปินกลุ่มกังหันอีกครั้งหนึ่งในปี 2561 ค่ะ
แม้วันนี้วางมือจากงานประจำมาเป็นศิลปินอิสระเต็มตัวหากความผูกพันทำให้ประสิทธิ์ ชนิตราภิรักษ์ยังสร้างสรรค์ศิลปะบันทึกความทรงจำต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งภาพลายเส้นและภาพพิมพ์โลหะมีเครื่องพิมพ์ที่ออกแบบเองจากต้นแบบครั้งศึกษาดูงานโรงพิมพ์ธนบัตรที่ญี่ปุ่นเป็นอุปกรณ์คู่ใจ ทั้งกำลังวางแผนเตรียมงานวาดลายเส้นแนวเหนือจริงวิพากษ์สังคมไว้จัดแสดงในอีก 2 ปีข้างหน้า โดยไม่ว่าจะสร้างสรรค์ผลงานรูปแบบไหนประสิทธิ์ยังยึดหลักการทำงานว่าศิลปะที่แท้ต้องเกิดจากความทุ่มเทหาใช่ผลผลิตเชิงพาณิชย์
มุ่งมั่นและจริงจังกับงานแล้วก็ทำด้วยใจรัก ทุ่มทุกอย่างใส่ด้วยว่าอารมณ์ความรู้สึก feeling อะไรต่างๆเนี่ยเราใส่ไป ก็ทำงานให้มีความอดทนมุมานะแต่ไม่ใช่ว่าจะทำงานแบบหยาบๆไม่ใช่งานเหมือนแบบงานพาณิชย์ทั่วไปเขียนยังไงก็เขียนขายได้อะไรเงี้ยแต่เขาอย่างเรานี่เราทำให้ด้วยงานศิลปะจริงๆคือจะไม่ฉาบฉวยไม่อะไร มุ่งทุกอย่างและผลงานก็สะท้อนกลับมาเอง
ในวัย 58 ปี ประสิทธิ์หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น เพราะผลจากการทำงานที่ต้องสัมผัสโดยตรงกับสารเคมีจากการพิมพ์มาหลายสิบปี หากเมื่อได้คิดถึงงานศิลป์บนธนบัตรที่ฝากไว้ ซึ่งยังคงอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทย นั่นก็เป็นรางวัลที่เพียงพอแล้วสำหรับความเหนื่อยยากที่ผ่านมา กริษฐา ดีมี Thaipbs รายงาน